เวลามีเรื่องตื่นเต้น คุณอยากเป็นคนฟัง หรือเป็นคนเล่าเอง ถ้าคุณอยากเป็นคนเล่า มาทางนี้ ทางนี้ เคยไหมเวลาที่คุณไม่เห็นคนอื่นอยู่ในสายตา แต่คุณกลับอยู่ในสายตาของ ทีนี้ก็เลือกเลยว่าเบาะหลังที่ใคร
เฮ้ย เครียดอยู่เนี่ย ไม่รู้จะเลือกใคร ถ้าเปรี้ยวสมชื่อก็น้องส้ม อบอุ่นจนร้อนหลังก็น้องจอย แต่ถ้าอยากเป็นพี่ชายที่แสนดี นี่เลยน้องเชอรี่
อะไร ยังเลือกไม่ได้ งั้นลองพาน้องๆไปเที่ยวดูก่อน ไป พาน้องส้มไปช้อปปิ้ง ไปส่งน้องเชอรี่ที่มอ หรือไปบิดรถซิ่งกับน้องจอยจอย
สับรางเยอะขนาดนี้แนะนำต้องดูจังหวะให้ดี จังหวะไหนต้องเร่ง จังหวะไหนควรผ่อน หรือจังหวะไหนควรหยุด ดูให้ดีแล้วกัน ไม่งั้นปัญหาจะตามมา โอ้โห นั่นไง ปัญหามาแล้ว
ยังมีเรื่องตื่นเต้นอีกเยอะที่รอคุณอยู่ สักคันไหม ตื่นเต้นทุกสัมผัสกับ ดี เอ็น เอ สายพันธุ์สปีด Suzuki GSX-R150 ปลดปล่อยขีดจำกัดในตัวคุณ
Suzuki Way of Life.